ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาอธิบายว่าการติดตั้งแอป nextcloud เนี่ยผ่านโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตนะครับ iOS ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ Android ก็ติดตั้งได้นะครับ หรือแท็บเล็ตต่างๆนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ แต่ในตัวอย่างอันนี้นะครับ ผมจะใช้ iOS นะครับ ผมก็ให้ผมเลือกมาที่ App Store นะครับ ถ้าท่านใดที่เป็น Android ก็ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ให้คุณค้นหาคำว่า nextcloud นะครับ เห็นไหมครับ จะมีคำว่า nextcloud ขึ้นมานะครับ คุณก็แตะนะครับ ตอนนี้ผมได้ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผมก็ปิดไปนะครับ อันนี้เป็นแอป nextcloud นะครับ อันนี้หลังจากที่ผมติดตั้งแล้วผมได้แอปมาแล้วนะครับ ผมก็เปิดที่แอปเลยครับ แตะเลยครับหน้านี้ก็จะถามว่าจะให้มีการแจ้งเตือนไหม ผมก็อนุญาตนะครับ คราวนี้แอป nextcloud นะครับ คุณก็จะต้องล็อกอิน เอาละล็อกอินเสร็จหน้าแรกนะครับ ให้ใส่ Server Address ของ cloud สมาธิชาน ดอท คอม นะครับ เราไปเอาเซิร์ฟเวอร์นี้ได้มาจากที่ไหนนะครับ ง่ายๆครับ คุณย้อนกลับไปดูที่อีเมลของคุณที่แอดมินเขาตอบกลับมานะครับ เห็นไหมครับ เขาบอกว่าสามารถใช้ผ่านเว็บไซต์ได้นะครับ เห็นไหมครับ cloud สมาธิชาน ดอท คอม นะครับ เอาละคุณ copy ลิงก์นี้มาเลยนะครับ copy ลิงก์นี้มานะครับ แล้ว โอเค คุณ copy ลิงก์นี้มานะครับ เอาละคราวนี้คุณก็วางเลยครับ กดวางแล้วคุณก็กดเครื่องหมายไปทางขวานะครับ เอาละพอกดเครื่องหมายไปทางขวาเสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็จะสู่หน้าล็อกอินแล้ว คราวนี้หน้าล็อกอินเนี่ย username กับ password ได้มาจากที่ไหนครับ เรามาดูที่เจ้าตัวอีเมลที่เขาตอบกลับมา เห็นไหมครับ username ของคุณคือที่คุณสร้างเอาไว้นั่นเองนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เอาให้เหมือนนะครับ นะครับอ่า password today at หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ เอาละคราวนี้อ่ะโอเคขอโทษนะครับอืมขออภัยผมพิมพ์ผิดนะครับโอเคนะครับ เอาละคราวนี้ก็กด Access เข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่คุณตอนนี้คุณสามารถที่จะเข้ามาในแอป nextcloud ได้แล้วนะครับ ในแอป nextcloud นะครับก็จะมีรูปภาพ เป็นตัวอย่างให้ให้คุณเห็นนะครับ ตอนนี้คุณสามารถ Access เข้ามาในแอป nextcloud ได้แล้วนะครับ คุณสามารถเก็บภาพต่างๆ หรือคุณจะอัปโหลดไฟล์ทำอะไรก็ได้นะครับในนี้นะครับ มีพื้นที่ให้คุณ หนึ่งร้อย กิกนะครับนะครับ เรากดที่มอนะครับสามขีดด้านขวาสุดนะครับ ด้านล่างนะครับ ตอนนี้พื้นที่คุณใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้คุณก็สามารถที่จะล็อกอินเข้ามาใช้ในแอป nextcloud ได้นะครับ นะครับ ง่ายๆนะครับ ครั้งต่อไปเวลาคุณจะเข้าแอป nextcloud คุณก็แตะที่แอปเลยครับ ก็จะสามารถเข้ามาสู่ หน้า Access ได้เลยนะครับ เห็นด้านบนไหมครับ อ่าอันนี้เป็นชื่อของคุณนะครับ ที่คุณจะเข้ามาใช้ในแอป nextcloud นี้นะครับ ก็วันนี้ก็ ประมาณเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ